หัวข้อหมอดินอาสาพัฒนาดินดีตามวิถีเกษตรพอเพียงนะครับ 10 กุมภาพันธ์ ของทีมหมอดินอาสาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็มีการกล่าวพูดคุยกับหมอดินอาสาตัวแทนภูมิภาคนะครับ
หมอดินเดินตามรอยพระบาททำเพื่อฉัน
9 จังหวัด
นายวุฒิกรตมนนท์
หวังสิ้นจางทั้งสิ้น
นักวิชาการการเกษตรระดับอาวุโส
ให้ถอดโครงการด้านน้ำและดินพลิกชีวิตให้มีกินกันพอเพี
กับผม นายสุภาพ นักพัฒนาการเกษตรอาวุโส
ยง
ในนามของผู้จัดงานวันหมอดินอาสาประจำปี 2568 และพี่น้องชาวหมอดินอาสาที่เข้าร่วมงานทุกท่าน
หมอดินอาสาเรื่องพัฒนา
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายวุฒิกรตมานนท์นักวิชาการการเกษตรระดับพิเศษ
คนธรรมดาที่มีน้ำใจยิ่งใหญ่ เชื่อมทางการกับชาวบ้านอย่างว่องไวนำประโยชน์ไปไกล
ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันหมอดินปี 2568
ทั่วแผ่นดิน
ภายใต้หัวข้อ
หมอดินเดินตามรอยพระบาททำเพื่อชาติไม่ว่าสิ้นจางทั้งสิ้น
หมอดินอาสาพัฒนาที่ดิน ตามวิถี
ให้ถอดโครงการด้านน้ำและดิน
เกษตรพอเพียง ในวันนี้นะครับ
พลิกชีวิตให้มีกินกันพอเพียงดินเปรี้ยวเค็มพังทลายช่วยกันแก้
กรมพัฒนาที่ดิน ริเริ่มโครงการหมอดินตั้งแต่ปี
ยามร้อนแรงแข่งขันสู้ไม่หลบเลี่ยงเทคโนโลยีชีวภาพมีรายเรียง
2538 โดยคัดเลือก ผู้นำหมู่บ้านนะครับจิตอาสา
ขอแต่เพียงชุดดินพืชเหมาะกันดี
ร่วมสนับสนุนภารกิจ
หมอดินเดินตามรอยพระบาท
และพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ท่านนะครับ
ทำเพื่อชาติไม่ว่าสิ้นจางทั้งสิ้น
กระผมมีความรู้สึกยินดีนะครับ
ให้ถอดโครงการด้านน้ำและดิน
อย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมพิธีนะครับ
พลิกชีวิตให้มีกินกันพอเพี
ของงานวันหมอดินอาสาพัฒนาที่ดินประจำปี 2568 นะครับ
ยง
ปีนี้เราก็มีภายใต้หัวข้อก็คือหัวข้อหมอดินอาสาพัฒนาดินดีตามวิถีเกษตรพอเพียงนะครับณสถานีพัฒนาที่ดินของเรานะครับ วันนี้เราก็จะเจอกันทุกปี
ทำงานหนักอย่างระทึกคงอย่าแผ่
ซึ่งในโอกาสนี้กระผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับ
ร่างแค่แทรกในใจไทยทุกที หมอดินมุ่งทำรงปัตภี
และก็ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานวันหมอดินอาสา
ตามพระปณิธานพ่อหลวงไทย
พัฒนาที่ดินขึ้นในวันนี้นะครับ
หมอดินเดินตามรอยพระบาททำเพื่อชาติไม่ว่าสิ้นจางทั้งสิ้น
ขอ ให้งานวันนี้ของเราก็เป็นไปด้วยตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการนะครับ
ให้ถอดโครงการด้านน้ำและดิน
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันหมอดินอาสาพัฒนาที่ดิน
พลิกชีวิตให้มีกินกันพอเพียง
ประจำปี
หมอดินเดินตามรอยพระบาททำเพื่อชาติไม่ว่าสิ้นจางทั้งสิ้นให้ถอดโครงการด้านน้ำและดินพลิกชีวิตให้มีกินกันพอเพียง
2568 ภายใต้หัวข้อ หมอดินอาสาพัฒนาดินดีตามวิถีเกษตรพอเพียงณบัดนี้ขอความสวัสดี
หมอดินเดินตามรอยพระบาททำเพื่อชาติไม่ว่าสิ้นจางทั้งสิ้น ให้ถอดโครงการด้านน้ำและดินพลิกชีวิตให้มีกินกันพอเพียง หมอดิน หมอดินทำเพื่อชาติไม่ว่าสิ้นจางทั้งสิ้น ให้ถอดโครงการด้านน้ำและดิน ทั่วท้องถิ่นให้ประเทศไทยเจริญ